ปรสิตตัวหนึ่งตกลงบนเตียงของชินอิจิ มันจะเข้าหูเขา แต่ถูกปิดกั้นโดยหูฟัง มันก็เลยคลานไปที่ใบหน้าของเขา มันจะเข้าไปในรูจมูก ใครจะไปคิดว่าจู่ๆชินอิจิก็ตื่นขึ้นมา เขาคว้ามันและโยนมันไปที่ผนัง ปรสิตไม่ยอมแพ้ มันเข้าที่แขนขวาของเขา แล้วเลื่อยไปมา ชินอิจิรีบคว้าสายหูฟังมาพันไว้ในมืออย่างแน่นหนา ไม่ปล่อยให้มันคลานได้อีก มันแปลกมาก หลังจากนั้นไม่นานปรสิตก็หายไป ชินอิจิสามารถนอนหลับได้อย่างสงบ แต่ในวันถัดไป เขารู้สึกว่าแขนขวาไม่ตอบสนองเลย ในชั้นเรียน เขาทำยางลบหล่น กำลังจะยื่นมือไปหยิบแต่ ชินอิจิตะลึง เกิดอะไรขึ้น ในชั้นเรียนบาสเกตบอล เขาไม่จำเป็นต้องมอง เพียงแกว่งมือครั้งเดียว บอลพุ่งเข้าโกลทันที แขนขวานี้มีปัญหาแน่นอน ชินอิจิรีบกลับบ้าน เขาหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเพื่อดูว่ามีอะไรผิดปกติกับเขา ดูสักพัก ทันใดนั้นดวงตาก็ปรากฏขึ้น ชินอิจิเป็นบ้าไปแล้ว เขาเอามีดกระดาษค้อนมัน มือขวาเขาเปลี่ยนเป็นสัตว์ประหลาดทันที วันต่อมากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักอีกครั้ง ชินอิจิยังไม่รู้จุดจบ จากนั้นสิ่งมีชีวิตก็เริ่มแนะนำ มันบอกว่ามันชื่อมิกิ เป็นสิ่งมีชีวิตที่จัดอยู่ในประเภทปรสิต ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการยึดครองสมองของมนุษย์ แต่ในคืนนั้น มันเข้าสมองของเขาไม่ได้ มันจึงเข้าไปในมือของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ ปัจจุบันมันอยู่ร่วมกันกับชินอิจิ มิกิมีความสามารถพิเศษอีกอย่าง คือมีความฉลาดมาก ทุกวันเขาจะลากชินอิจิไปที่ห้องสมุด การอ่านคือการท่องจำความรู้ในหนังสือ ดูผู้คนเรียนรู้การต่อสู้ด้วยบาป เรียนรู้การยิงธนู มันสนใจทุกอย่าง ยังเรียนรู้เร็วมาก มิกิยังบอกเขาว่าไม่ใช่ปรสิตทั้งหมดที่ซื่อสัตย์ มีปรสิตหลายชนิดที่เข้ามาในโลกนี้ด้วย พวกมันเข้ายึดครองสมองของมนุษย์ กินเนื้อมนุษย์ ชินอิจิบูข่าว ก่อนหน้านี้พบว่ามีหลายคนเสียชีวิตอย่างแปลกประหลาด ในไม่ช้าปรสิตอื่นๆก็เข้ามาที่เขา ในห้องโถง จู่ๆมิกิก็พูดกับชินอิจิ รู้สึกเหมือนมีปรสิตตัวอื่นๆอยู่แถวนี้ คนนั้นปรากฏว่าเป็นอาจารย์เรียวโกะที่เพิ่งมาถึง อาจารย์ก็เจอเขาด้วย อาจารย์มองเขาและพูดด้วยความเย็นชา ต้องการให้พวกเธอช่วย หลังเลิกเรียน อาจารย์เรียกชินอิจิออกมา แนะนำสหายอีกสองคน คนหนึ่งเป็นผู้ปกครองของเอ อีกคนหนึ่งคือนักเรียนฮิเดโอะ ครูต้องการให้เขาเข้าร่วมกับพวกนี้ เพราะพวกเขาไม่เคยเห็นปรสิตและมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันมาก่อน เป็นเรื่องน่าทำการศึกษามาก เป้าหมายสูงสุดของพวกเขา คือการสร้างชุดของโหลดการใช้ชีวิตร่วมกับมนุษย์ เพื่อกินมนุษย์ โดยไม่ถูกตรวจพบสำหรับภาวะอาศัยพึ่งพากันที่แท้จริง การทำเช่นนั้น พวกเขาส่งปรสิต ลงสมัครรับเลือกตั้ง ต้องการได้รับอำนาจทางการเมือง เมื่อรู้เรื่องชินอิจิก็ไม่ยอมรับพวกเขา ใครจะคิดว่าไม่นานหลังจากนั้น เขาถูกนายเอทำร้าย สัตว์ประหลาดตัวนี้กำลังกินมาก พอกินอิ่ม หัวของพวกเขาดูเหมือนคนปกติ ดูอย่างใกล้ชิดเพื่อดูว่าพวกเขาเพิ่งกินอะไร มอสระอยู่มนุษย์ สิ่งมีชีวิตนี้เรียกว่าปรสิต ดูเหมือนมนุษย์ แต่จริงๆ แล้วพวกมันกินมนุษย์ ปรสิตที่น่ากลัวที่สุดอยู่ที่นี่ ปรสิตชื่อนายเอ พลังต่อสู้ที่แข็งแกร่งมาก ตอนนี้เขากำลังจะฆ่าชินอิจิ เพราะ GK ฆ่าสหายของเขา สงครามได้เริ่มต้นขึ้นปรสิตอยู่ทางมือขวาของชินอิจิกลายเป็นมีดคู่หนึ่งนายเอทำร้ายชินอิจิแต่ฝ่ายตรงข้ามสามารถช่วยไว้ได้ชินอิจิรวบรวมความกล้าก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆเขาเข้าหานายเอเมื่อถึงระยะที่เหมาะสมเขายกมือขึ้นแท่งเหล็กแทงทะลุท้องของเขาเลือดสดๆไหลออกมานายเอตายแล้วชินอิจิตื่นตระหนกและวิ่งกลับบ้านตอนกลางคืนมิกิบอกกับชินอิจิอีกครั้งมีปรสิตอยู่แถวนี้ชินอิจิบ้าคลั่งทำไมมันยังมีอีกล่ะเขาซ่อนตัวอยู่หลังกำแพงมองออกไปที่ประตูประตูเปิดออกคนที่เขามาคือแม่ของเขาชินอิจิถอนหายใจอย่างโล่งอกแต่มิกิบอกว่านายเอนี่ปรากฏว่าก่อนหน้านี้นายเอยังไม่ตายในขณะที่กำลังจะตายแม่ของชินอิจิพบเขาโดยบังเอิญดังนั้นนายเอเข้ายึดร่างแม่ของชินอิจิเขารับไม่ได้สูญเสียความตั้งใจที่จะต่อสู้แกฆ่าแม่ได้ยังไง เขายังไม่หายดีจากนั้นแขนยาวก็แทงทะลุหัวใจของเขาชินอิจิทนไม่ไหวเขาตายแล้ววันต่อมาเขาลุกขึ้นจากกองเลือด ชินอิจิถอดเสื้อออกพบว่าหลุมในร่างกายหายไป มิกิจึงช่วยเขาไว้มันทำให้เซลล์ของมนุษย์แตกต่างกันรักษาหัวใจของเขา ชินอิจิยังคงเจ็บปวด เขากุมหัวและร้องไห้ญาติคนเดียวถึงแก่กรรมช่างเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของชินอิจิเวลาต่อมามนุษย์ค่อยๆค้นพบการมีอยู่ของปรสิตพวกเขาพบวิธีแยกแยะปรสิตด้วยซ้ำเพียงแค่ถอนผมถ้ามันเคลื่อนไหวแล้วคนนั้นจะเป็นปรสิตหลังจากเป็นประเภทเดียวกับบอมิกิชินอิจิยังมีการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดอีกมากมายเห็นสุนัขอ้อน แฟนของชินอิจิกล่าวน่ารักจริงๆชินอิจิไม่พูดอะไรอุ้มสุนัขขึ้นมาดูอย่างใกล้ชิดเพื่อดูดังนั้นสุนัขได้ตายแล้วแล้วชินอิจิก็ทิ้งตรงถังขยะซาโทมิตำหนิเขาโดยไม่ได้ตั้งใจชินอิจิตอบว่าสุนัขที่ตายแล้วไม่ใช่สุนัขอีกต่อไปมันเป็นแค่ชิ้นเนื้อในรูปของสุนัขเองเห็นยังเซลล์ของมิกิไม่เพียงช่วยชีวิตเขาแต่ก็ค่อยๆเปลี่ยนความคิดของเขาทำให้เขาดูใจร้าย ต่อมาไม่นานปรสิตก็ก่อปัญหาอีกครั้งคราวนี้เป็นนักเรียนที่หล่อมากเพื่อนร่วมชั้นของเขาดึงปอยผมของเขาออกดูผมเคลื่อนไหวหญิงสาวตื่นตระหนกปรสิตเผยโฉมหน้าที่แท้จริงมันเริ่มฆ่าคนในบรรดาสาวๆมีคนที่ชินอิจิชอบ มันยกหนวดขึ้นตั้งใจจะกินเธอคนนี้ทันใดนั้นนางเอกก็พ่นยาตีปรสิต โดยไม่คาดคิดยานั้นทำให้ปรสิตสูญเสียการควบคุมความบ้าคลั่งในการทำลายล้างไม่นานทุกคนในห้องเรียนก็เสียชีวิตปรสิตออกมาตัวเดียวมันเปลี่ยนหนวดเป็นกรงเล็บความตู้ที่อยู่ข้างๆซาโตมิซ่อนตัวอยู่ในนั้นซาโตมิตกอยู่ในอันตรายจากนั้นชินอิจิก็ปรากฏตัวไปช่วยแฟนของเขา จากนั้นปรสิตที่อยู่กับครูปรากฏตัว เธอทิ้งยาจากนั้นหันหลังและออกไปชินอิจิรู้ว่ามันคือดินระเบิดเขารีบไปรับแฟนจากนั้นกระโดดลงร่างของเขาตกลงบนพื้นอย่างนุ่มนวลหลีกเลี่ยงการระเบิดได้ หลังจากใส่ซาโตมิขึ้นรถพยาบาลดวงตาของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างดุเดือดเขารู้ว่าการระเบิดในตอนนี้ไม่เพียงพอที่จะฆ่าปรสิตได้ชินอิจิเดินขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าวาดแท่งเหล็ก ปีนขึ้นไปยังที่สูง ยกมือขวาขึ้น แขนของเขากลายเป็นคันธนู เอาแท่งเหล็กเป็นชื่อ จุดประสงค์ มันเป็นปรสิตที่ร้ายแรง ขีปนาวุธ ผ่านเขา ในที่สุดเรื่องราวก็จบลง แต่ภารกิจของเขายังไม่จังหวัดจันทบุรี ชินอิจิไปตามหาแม่ ตอนนี้เขาถูกควบคุมโดยปรสิต เขากำลังจะฆ่าเธอ ปล่อยให้แม่เป็นอิสระอย่างแท้จริง มิกิกลายเป็นมีดอีกครั้ง ปรสิตแสดงรูปร่างที่แท้จริงโจมตีเขา ร่างกายของชินอิจิหลังจากมีเซลล์ของมิกิมีความยืดหยุ่นสูง พลังต่อสู้ที่แข็งแกร่งมาก เร็วๆนี้ ปรสิตรู้ว่ามันไม่เข้ากันแล้ว ชินอิจิกำลังจะฟาดฟันครั้งสุดท้าย จากนั้นปรสิตกลับเข้าสู่ตัวแม่ของเขา ชินอิจิผิดหวัง ไม่ได้ตี ปรากฏว่าสติของแม่กลับคืนมา ปกป้องลูกชายของเธอ ชินอิจิตะโกนเสียงดัง แล้วโต้กลับ แก้ไขได้ในที่สุด ชินอิจิจ้องมองร่างแม่ของเขาอย่างว่างเปล่า เมื่อเขายังเป็นเด็กแม่ของเขามีแผลไหม้เพราะปกป้องเขา ทิ้งรอยแผลเป็นไว้ที่มือ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะถูกปรสิตไปแล้วก็ตาม ความเป็นแม่และการปกป้อง ยังคงมี ชินอิจิเสียใจมาก วิธีต่างๆ ที่ปรสิตชนะการเลือกตั้ง การควบคุมคนไม่ช้าก็เร็ว ส่วนทางมนุษย์ นอกจากนี้ยังตระหนักถึงอันตรายของพวกเขา เริ่มระดมให้ทหารตอบโต้ ส่วนชินอิจิก็ยังค่อยๆ ตระหนักถึงภารกิจของตน ไฟแห่งความโกรธพุ่งขึ้นในใจของเขา ค้นหาปรสิตทั้งหมด จากนั้นฆ่าพวกมันทีละตัว นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำ